อยู่ในเมืองกันหมดแล้วเพื่อน
เซนตี้แคสโอเค บ้านยาว
ยังยังยัง
ขึ้นไม่ทันนะไม่มีสเปน
เฮ้ยกระสุนระเบิดเหรอ หลังคาเหรอเพื่อน
ใช่ใช่ใช่หลังคาที่ติ๊กเลย
ไม่ได้วะ
ไปฝั่งนู้นละไปฝั่งนู้นละ บ้านยาวฝั่งขวา
อุ้ยลูกซอง
สอง
เสียงบนหลังคาไม่มีนะ มันแฟด มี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 อยู่
ก็ถึงละ
โอเค
ล่วง
หลังคาปะ
ล่วง
บ้านยาวมี
โอ๊ยกูเจ็บ
โคตรว้า
ไซบอสสามคน
โอเคตรงนี้มีตัวหนึ่งที่เจอ น่าจะสอง
ช็อตโบ๊ะ
พยายามคุมระวังโดนหลอยนะ
นั่นน่ะดิกูเดินผ่านมาเมื่อกี้เกือบ
โดนหมาแล้วนึงนะ
ระวังมันออกประตูนี้มีพุทธอะระวังเลย
เออต้าต้องมาสแต็กกับพี่ปะ ตรงนี้มีว่ะ อยู่ในเนี่ยตัวหนึ่ง
บ้านยาสองตัวเลยงั้นอะ
กูมีโอกาสโดนโถมว่ะ
ผมแค่กระโดดข้ามนี้ไปโดนในวันตีแน่
มีระเบิดปะ
ไม่มีต้องวางกล่องเหลืองข้างนอกอะ
วางเลย ล่วง ทีมบอสล่วง ล่วงอีกหนึ่ง บอลล่วงสองแล้วเพื่อน
โอเคโอเค
มันชุบไกล มันชุบไกลมันชุบไกลมันชุบไกล โอ้โหชุบไปหมดเลย ทีมใครเป็นทีมใครไม่รู้มั่วหมดแล้วมันมีสองบอสนี่มาเออ เจ็บหมดอะ บ้านเนี่ยมีต้า
มีหน้าผมตรงนี้
ล่วง
ลูกซอง
ล่วงล่วงล่วงใครแฝดใส่หน้ากูเนี่ย ปอน
โทษโทษโทษโดนได้ไงวะ
ตายไปอีกสอง โดน เจ็บหนักเจ็บหนักในนั้นเจ็บหนักถอดโบ๊ทปอน
ซองพี่ซองแตก
เทสเทส ไอ้เหี้ย
ล่วง
กำลังชุบปะ
สมหมดทุกปืนเลยพี่ของพี่อ่ะ
ไม่เคยล้ม
รูปเหรอ
โอ้โหนิดเดียว
หน้ากูเลยเพื่อน
ไหนวะ ไอ้เหี้ยขวาซ้ายมี
ขันไปเดียว มึงน่าจะเอาไปฝั่งนู้นเพื่อนมันถึงจะคอสกันได้มาวิ่งอะไรเดียวกูทำไมอะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอะโดนอะไร
มีคนอยู่ทางซ้าย
ล่วง ระเบิดไปเลยเออเพื่อน
ไม่โดน
นี่เจ็บแล้วพี่
ไม่เห็นว่ะ
เห็นปะ
ล่วง โอเคตรงนี้น่าจะหมด กูยิงตายไปสอง
ซ้ายมี
อะไรอะไรมีนะซ้ายเหรอ ที่ที่เรามาเหรอ
ใช่เป็นโมซิน ป่าซ้ายป่าซ้ายป่าโคเด้นอ่ะป่าโคเด้นป่าโคเด้น
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเรามายึดป่านี้ก่อนไหม
อันนี้คือหมดตี้ยัง
ไม่รู้ยิงไปสอง
จะให้เผาไหม
เผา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 ศพดอทดีกว่าถ้าจะเผาอ่ะ
ตรงนั้นมีคนตาย
กูกูยิงกูยิงไว้ตรงเนี้ย
ศพยอดอยู่ไหนอะ
ตั้งแต่ตรงนี้ กูข้ามมาป่านี้ก่อนนะ
ต้ามีสองศพ ป่าสองศพเลย
โอ้งั้นแปลว่าครบนี่ตรงเนี้ย
เตเบียสโคปตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวกูเปลี่ยนเลยดีกว่า
รู้ได้นะเก็บได้นะ ตารู้เปล่า
ได้ไฟมาเผาเลยไหมอะ
เผาแล้วผมก็มีเหมือนกันไฟอ่ะ
ผมไม่รู้เลย
แต่ว่ามันทีมเดียวกับไอ้ดอทนะ กูเจอคนเพื่อน
ไหน
ตรงไหน
ล่วงแพนทอม
สวย
ทูแท็บ
เผาเลยผมชาปนิช ชาวนากิจได้
ไอตัวนี้ต้องเผา
พวกกูมาเฝ้าสามคนกูบอกเลย
เอ็กพีห้าร้อย เออเล็งไว้ดิ โอ้พระเจา
เหี้ยไม่ต้องเล่น้
สอง รวมไปตรงนั้นเป็นสามไอเนี่ยไอไอตัวไอแพนทอมเนี่ยมาเกิน แพนทอมนี่ตีใครไม่รู้ เฮ้ยมีคนเล็งอยู่รูนี้นะเนี่ยกูเห็นอะไรแว๊บๆเมื่อกี้ เหมือนมันนั่งนั่งอยู่อะ
อุ้ยหลัง
เฮ้ยกูเจอคนกูเจอคน
หลัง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 เข้าหลังเข้า
ล่วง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 อีกหนึ่ง ชุบเพื่อนไม่ได้เลยโดนซ้ำตลอดเลยอะ นั่นไง โอ้โหลูกซอง ตายไหมตายไหม ตายว่ะ
เอ้า
ต้องเอาแล้วว่ะเพื่อนมันกำลังชุลมุนอยู่เพื่อนช็อตนี้แหละ เสียฮาคิเลย กูชุบสองต่อเนื่องเลยนะมึง reset ตัวเองเลยนะ
เออโอ้ขาว
ตายเยอะ ใต้บันไดแอบได้ มีรูเล็กๆรูนึง เข้าที่ที่ไหนวะ โอเคโอเค
ข้างในไฟมีเปิร์กปะ
ไม่มีไม่มีไม่คุ้น
ตายหนึ่งข้างล่างอ่ะ
สวย
ผมจะวิ่งออกไปดู perk ว่าอยู่ไหม
ชุบไม่ได้แล้ว อ่าดิวลิ่งสลักนะดิวลิ่งสลักไอตัวผู้ชายเทียร์สอง
มาใช้ปืนอะไร ต้องชุบมือของมึงอะ
ลุงหนวดลุงหนวดลุงหนวดดิวลิ่งสลัก แต่แถวศพผมมีคนอยู่อย่าให้มันชุบ
ไม่ได้ว่ะบอลแมลงไม่บินไปหามันเลย
งั้นก็ปล่อยเลย เอองั้นปล่อยเลย
กูยิงโดนแท็กอย่างเดียวแต่ว่า
ไปอีกหนึ่งตรงที่ผมวางแถบข้างล่าง
ที่ผมฟื้นเลือดตัวเองก่อนนะ หรือให้พี่แจ็คลงไปชูพี่ปอนได้ไหม มันมีคนป่ะพี่
ไอ้จ่อยเคยตายระวังข้างหน้า ไอ้กำนันโดนไม่เดียวตาย
ให้ผมฟื้นเลือดตัวเองก่อนไหมพี่ ยังไงพี่ปอพี่พี่แจ็ค
ต้องมาช่วย
ผมจะได้บอก ถ้าช่วยผมฟื้นเลือดเลย
ไม่เดียวไม่เดียวไอ้ตัวนั้นไม่เดียว ระวัง
พี่รอแป๊บนึงผมจะฟื้นเลือด
แคประวัง
เหลือทีมหลังบ้านเพื่อน เหลือทีมหลังบ้าน
ผมเก็บเอง ไอ้เหี้ย
ได้เก็บเลย
กูต้องเก็บ เฮ้ยกูกูเก็บไม่ได้แล้วมึงต้องเก็บเลย
สามคนครบ
นั่นแหละเหลือสามคน เฮ้ยไอตัวไอจ่อยที่กูยิงตายนี่ใครเพื่อนใครวะ
ทีม ทีมแรกที่เรายิงกับมันน่ะ
ใช่เหรอ ก็ต้องดันไปคุมศพดิทั้งนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันชุบมันชุบไปแล้วมันชุบไปแล้วมันชุบไปแล้ว
เอาเหรอ
มีตัวใกล้ตัวหนึ่งฝั่งขวาสองตัวอยู่ไกลฝั่งซ้ายมันจะอ้อม ดันขวาก่อนได้ นี่หน้านี้เลยข้างล่าง
อยู่ในซ้ายตัวหนึ่งเพื่อน
แถวศพตรงนี้พี่
สวยไอ้จอยแตก
ล้ม
อยู่ในซ้าย โดน
ผมเปลี่ยนหน้าไม้ไฟมาเผา ใจเย็นนะพี่
ล่วง อีกตัวนึงอยู่ในซ้ายเพื่อน
ใช่เหลือตัวเดียวในไซส์
เดี๋ยวปล่อยแมลงทำงานก่อน
ตาย
สวย
หมด
หมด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 
พี่เหรอ
อุ้ย นี่ไงตรงผมเลย เออกูได้ยินเสียงแล้ว ตรงผมเลยตรงผมเลย ตัว rotate ใช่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 
แตกเพื่อน
สวยพี่
ต้ามีชุบไกลได้ ไอไซส์เป็นดอทเดดไอนะ
ดูแล้ว
มันคุย
สวยพี่
เหลือ
อะไร
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง วิ่งมาช้ากูแล้วเพื่อน ชุบอยู่
ผมยิงดักมันอยู่ ปล่อย สวยพี่
ตายไปไส้เด็กเหี้ย
สวยพี่
สวย
ระเบิดแตก
สวยสวยสวย
ไม่ทันหรอก ต่อยมึงปืนสแปมมึงมึงไม่วิ่งหนีมึงก็ตายอ่ะ
เคลียร์เพื่อน จี จี
อยู่ตรงนี้ลากไม่ได้วะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
ไป
ตายพี่สวยสวยหลบก่อน
หลบอยู่ มาแล้วเพื่อนตรงนี้เก็บแมลง
โดน
ตาย
สวย
ตายพี่สวย
เฮ้ยเชฟโดนเหรอ
อืมมันมาตรงผมพี่สองตัวเลย ยิงได้แค่ตัวเดียวยิงไม่ทัน
แตกหนึ่งเพื่อน
สวย
สวยพี่
มีข่าวด้วยนะ
ขาวขาวผมพี่ ยิงขาวแม่งเม็ดเดียวไม่ตายมันกระสุนเลือดกระสุนตะปู
โฟกัสผมอยู่
ติดไฟอยู่เพื่อน
หนึ่งเม็ด พี่ปอนยิงโดนพี่ในชุดขาวเทียร์หนึ่ง โดนติดเลือดติดเลือดไหลพี่ตัวหนึ่ง
ใช่ไหมบ้านเขา
บ้านบ้านขาวบ้านขาวนี่แหละ สวย
ใต้ตรงรูต้ารูซ้ายรูซ้ายรูซ้าย
หนึ่งเม็ดพี่ สวย
โอเคหมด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  มึงจะตีไซส์เหรอ เอา
อืมระเบิดขึ้น
เทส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 ปาระเบิดลงมาโอ้โห
บันเดิลพี่บันเดิล ได้เทพี่
สเปกเตอร์ตาย ข้างใน site
กูต้องชุบใครนะ
ชุบพี่ปอนได้พี่
ชุบตาได้ชุบตาก่อนตาอยู่เริ่มต่ำ
ผมอยู่มุมต่ำพี่ก็เออข้างบนพี่
มาอยู่ข้างบนปาระเบิดลงมาปาระเบิดลงมาปาระเบิดลงมา
โอ้ไอสัตว์กูถามจริง
ไม่เป็นไรพี่มันผมก็โดนแค่สะเก็ดระเบิดแต่โดนผีตีไง
เบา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  เดินมาดิ
ตาระเบิด
กำ
ไฟพี่ไฟไฟ
เผา
ในโคเลยน้อง โอ้โหดัก
มันดักศพมันดักศพมันดักศพ ต้องมีคนปาโชกเข้าไปอ่ะไม่ก็ปิดอันนั้นก่อนอ่ะ อุ้ยตาอุ้ย
เฮ้ย
หน้าต่างตา
รอพี่รู้
จุดไม่ดีโอ้โหเละอย่างนี้เละ
เสียง เสียงโดนเลยก็ได้อีกรอบหนึ่ง
เฮียไม่มีรูปลา ไอ้เฮียรอดได้ไงวะ
ขวาพี่ขวาด้านล่าง ประตู
เชฟตรงนั้นไม่ดีนะเหลี่ยมมึงอ่ะกูจะบอกก่อน
ดูแล้ว ไม่ดีแต่ก็เล่นก่อนได้พี่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ให้ตายเถอะ แตกเพื่อน
สวยพี่ โดนสะเก็ดระเบิดตัวหนึ่ง
สายสาย
โอ้วินฟิล ไปเลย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 ไปแทงอะไรทีหนึ่ง
อะไรอ่ะ
อารามพี่อารามแทบไม่มีอะไร
ถอยถอยเชฟเชฟถอยถอยถอยระเบิดระเบิดระเบิด
เอา ทำระเบิดก่อน
เอาตาย
สวย มีอีกลูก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  ตายเยอะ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 
โดนเม็ดหนึ่งแต่ไม่ตายวะตัวเฉียดมันกำลังจะชุบนะมันกำลังจะชุบนะ ฝั่งซ้ายต้า
โอ้ยแม่งมันอยู่มันดักอยู่พี่ ไม่ได้
คิดว่าจะพากันโถมไงเมื่อกี้
พี่
มันจะมันจะชุบลูกซองขึ้นมาแล้วนะระวังน่าจะเก็บลูกซองผมมาแล้ว
พี่ไม่ได้บอก พี่ไม่ได้บอกไงเมื่อกี้ ถ้าพี่บอกผมก็ลุยไปกับพี่อยู่ไม่รู้ว่าพี่จะเข้า
ไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะมันตายแล้วอ่ะ ไอ้เสื้อแดงเป็นสเปกเตอร์นะระวัง
เฮ้ย กูอยากขึ้นข้างบนอ่ะตอนเนี้ย
บน
ไม่ตายวะ
คนละตัว ไอ้ผู้หญิงไอ้ไอ้ผู้หญิงเสื้อแดงน่าจะเก็บของผมมา
เอ้าไอ้ทีมทีมนั้นหนีเหรอ
ไปทำบอสอีกบอสหนึ่งอะดิ
โอ้ แล้วลูกซองสองกระบอกกูจะชนะได้ยังไงอะเพื่อน
โอ้ดันให้มันจบๆไปไปเลย ทีมมันอ่ะสามตัว
มันสามคนในเฮีย
เออไม่มันไม่กล้าดันอ่ะ
กูคนเดียว ไม่ตายนี่ละเต็ม
ลูกส่งใกล้ๆนะเนี่ยข้างล่างอะ อ่ะหมดเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผู้ชายเสื้อแดงชุบไม่ได้เหรอ
หมดโควต้า
ถามจริง เชี่ย
เฮ้ย ชิต